ของห่างอะไรก็ได้ทีนี้
ฮะ
ของครั้งของครั้ง
อ๋อมี ภาพกวนอู
โอ้
เมื่อวานฉายเซิง
ของต้องมาคู่กันเนี่ย นี่เมื่อวานที่เราพูดถึงว่าสัญญาณเวลาไปเจอ ท่านอาจารย์ไปตรวจฮวงจุ้ยที่ไหนใช่ป่ะแล้วไปเจอว่ามี
ครับ
นกมี คางคกอึ่งอ่างมีปงมีปลา อะไรต่ออะไรเนี่ย
ทีนี้มีไหม
ที่นี่มีไหมมีมด
มดตาย
จะเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่ท่านอาจารย์ไปทำแซกีล่าสุดแล้วเลิกงามยามดีมาก
อ่าฮะ
ช่วงจังหวะที่ท่านอาจารย์กำลังทำพิธีอยู่แล้วก็ มีท่า อย่างเงี้ย
อ่า
ปั๊บมันมีสัญญาณ บอกเหตุมาว่า คนที่ทำแซกีในวันนั้นน่ะ จะประสบความสำเร็จแบบ
ก้าวกระโดด
มันยิ่งกว่าก้าวกระโดดเพราะว่ายุบยับมีตัว เขาเรียกตัวแมงร้อยขา
ตะขาบเหรอ
กิ้งเกลือ
อ๋อ
เป็นสัญลักษณ์
อ๋อ
เหมือน ตะขาบน่ากลัวไปมีพิษ อันนี้เป็นกิ้งกือก็ เลื้อยคานเดินมาเอาเดินเดินเดิน มันมีขา เดินมาพอดีแล้วอยู่ตรงกลางประตูห้องทองคำพอดีเลย
ครับ
ก็เลยเป็นสัญญาณ
ที่ดี
ที่ดี
อ่า
ลูกค้าจะหลั่งไหลเข้ามาทั่วสารทิศ
อื
ร้อย
ม
เท้าร้อยขาอะไรกันก็ว่าไป
ครับ
มั่งมีสีสุขว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับ
ก็เลย เป็นเรื่องการบอกเหตุว่าไอเนี่ย รอบเนี้ย ขายดิบขายดีอะจ้ะประมาณนี้
อืม อืม
มาสวัสดีกันก่อนพบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โชเด
เย้ เมื่อกี้เล่าเรื่องดีไปแล้วแล้ววันนี้ กระซิบได้ปะ
ได้
ตรวจรอบที่3แล้ว
อ่า
ถ้าใครดูอ่ะแล้วจะยังเจออันเนี้ย มันก็ยังอยู่อย่างนี้
ครับ
ทีนี้รอบนี้ไม่อยากให้อยู่แบบนี้แล้วก็คือ ขออนุญาตเรียก เถอะเข้ามาใกล้ๆ โลงศพลอยฟ้า
อืม
มันเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ FC ได้ดูทีนี้อยากเดี๋ยวให้ลุงอธิบายรูปลักษณ์ก่อน
ไม่
แถมยังมีกากบาทด้วย
มันมีกระซิบนะดู
เจ้าบ้านอยู่ตรงนี้
ไม่ต้องห่วง แต่มาก็รับได้แล้ว สุดๆแล้ว
เดี๋ยวให้ดูมันคือจะเรียกว่าอะไรอ่ะเคาน์เตอร์อ่ะ
ครับ
มัน
เป็นเคาน์เตอร์บาร์
เป็น
เคาน์เตอร์บาร์ข้างบน
เคาน์เตอร์บาร์
เคาน์เตอร์บาร์น้ำ
แล้วจะตกแต่งอะไรอย่างเงี้ย อ่ะมา รูปมา คำบรรยายมา
อ่า
ที่เราเห็นโดยทั่วไปอันนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเคาน์เตอร์บาร์น้ำ ก็คือเป็นเคาน์เตอร์ที่ทำมาเพื่อสำหรับเวลา แขกบ้านมา ก็เสิร์ฟน้ำกัน
ครับ
ใช่ไหมก็จะมีที่แขวนแก้วอะไรเงี้ย เก็บไวน์เก็บเหล้าอะไรประมาณนี้
แต่ก่อนผมชอบนะ
ชอบใช่ไหม
เหรอ
โอ้ย
ที่บ้านผมก็มีใช่ไหม
แบบนี้เลยเหรอ
อยากมี
อยากมีแบบนี้
อยากมีแบบเพื่อน
ไอ้เคาน์เตอร์บาร์
เพื่อนมาสังสรรค์
อ่า
อ๋อนึกว่าอยากมีแบบนี้
เหมือนเราเป็นบาร์เทนเดอร์
อ่า
อ่
อ่ามาชงชงชง
โอเค
า
แล้วก็
ย่าย่า
เปิดประตูข้างบน
อ่
อ่าฮะ
อ่า
า
ขี้เมาชัด
แต่ ยังอยากมีแบบนี้ด้วยอ่ะ
ๆแต่
เป็นแขกที่มา
แต่
อ่า
เออเออ
คราวนี้
แต่ทีเนี้ยพอมาอยู่กับฮวงจุ้ย
อืม
เลยนึกได้ว่า
มันไม่ได้คือตอนนั้นเราไม่เรียนเราไม่รู้ฮวงจุ้ย
ครับ
อืม
แต่พอมาดูจริงๆเออมันอาจารย์บอกว่า มันดูดีๆนะพอดีตัวเลยนะ
อ่า
ดูดีๆพอดีตัวเลย
คือโดยปกติเวลาทำเคาน์เตอร์ประเภทนี้เนี่ย เขาไม่ได้ทำแบบสั้นๆคือระยะของเคาน์เตอร์นี่มันไม่ใช่แบบว่ากระจิกกระจ้อยไม่มี
ใช่
เขาต้องทำแบบยาวๆเพราะว่าต้องแขวนแก้วด้วยมีบางที่ก็แบบมีที่เก็บวางขวดไวน์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ครับ
อืม
คือมันจะมีผลเสียในเรื่องที่หนึ่งถ้าเรามองเห็นก็คือหนึ่งถ้ามีแก้วแขวนไว้ ห้อยไว้มีขวดไวน์วางไว้เนี่ยเขาเรียกเป็นภาวะน้ำเหนือหัวละ
อืม
เพราะว่าแก้วนี่เป็นตัวแทนของสิ่งภาชนะที่ใส่น้ำไง
ครับผม
เมื่อไปวางไว้อยู่เหนือศีรษะเราตรงเคาน์เตอร์เนี่ยก็ถือว่าเราอยู่ใต้น้ำแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องเบื้องต้นที่เราเห็นว่าไม่สมควรที่จะมี
อ่า
อันที่สองก็คือว่ารูปลักษณ์
อ่า
ของตัวเคาน์เตอร์เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย มันจะมีรูปลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า นึกออกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
และสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย คือมันจะใหญ่แบบใหญ่โตมโหฬารเนี่ยคงไม่ได้
อืม
เพราะว่าพื้นที่บางบ้านก็มีจำกัดเพราะนั้นโดยมาตรฐานอาจจะกว้างประมาณสัก
60 70
50-60 เซนประมาณนั้น70
อ่า
เซนแล้วความยาวก็อยู่ประมาณสักเมตรเศษ
อืม
ไม่เกิน2 เมตร
โดยประมาณ
โดยประมาณ เพราะฉะนั้นรูปลักษณ์เช่นนี้เนี่ยในทางฮวงจุ้ยเนี่ย เมื่อ เป็นรูปลักษณ์ของกล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมาแล้วเนี่ย มันดูคล้าย โลงศพ
อ่า
ท้าย
คล้าย โลงศพ
เออ
แล้วที่เห็นในรูปนี้เขามีสิ่งที่แบบเขาเรียกนะประดิษฐ์ประดอยเข้าไป
อ่าตก
เป็นลวดลาย
ลีลาลีลา
ตกแต่ง
มีการตกแต่งเข้าไปอีก
ให้มันดูไม่
ไม่ดูแบบ
ล้นล้น
เพลนๆก็คือมีเป็น X cross เข้าไปอีก นะฮะก็คือทั้งสองฝั่ง ด้านละ4หัวท้ายอีก1
สบายเลย
อืม
ถ้ามีวงกลมเข้าไปเป้ากระสุนเลย
เพราะฉะนั้นลักษณะเช่นนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ในทางฮวงจุ้ยเรามักจะ บอกให้หลีกเลี่ยงว่าอย่าทำ
อืม
เพราะมันอันตราย
อ๋อ
นะฮะเพราะบางบ้านนี้บ้านสมัยใหม่ส่วนใหญ่มักจะต้องมีเขาเรียกเคาน์เตอร์บาร์ ไว้แบบเวลาต้อนรับแขกอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพื่อความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
แล้วรับแขก
อ่า
<laughs> เพื่อรับแขก
อ่า
อ่า เอาไว้ชงใช่ไหมเอาไว้ชง
นะครับ น่าแบบ
เพื่อให้เจ้าบ้านได้ฝึกวิชา
ใช่ ผสมนั่นผสมนี่
อ่ะ เออเออ
นะฮะก็
อ่ะ ไอเรื่องแบบคนที่ยังไม่สร้างโอเคยังไม่ต้องทำ
ก็อย่าไป
อ่า
แล้วถ้าเกิดมีแล้วอะพี่
ทำ มีแล้วคืออย่างที่หนึ่งก็คือ คุณต้องเลือก การเก็บของตรงนี้เนี่ยคือแทนที่ต้องมาแขวนแก้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็หรือแบบมีวาง ขวดไวน์ขวดเหล้าอะไรที่มันสูงอยู่เหนือศีรษะเนี่ย เราก็อย่าไปทำเราก็เ
อะไรนะ
สุดยอด
อาลงมานะฮะเก็บเป็นสิ่งของอื่นแทน
ครับ
ในกรณีที่มีลวดลายที่เป็นไม่เป็นมงคลเนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีการที่เรียกว่าใช้แบบเป็นวอลเปเปอร์นะ
อืม
อย่างทึบนะ
อืม
เอาสีพื้นๆแหละคุณเดี๋ยวบอกวอลเปเปอร์บางคนก็เอาวอลเปเปอร์ลวดลายอื่นอีกเป็นพิฆาตอีกมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นก็เลือกเป็นวอลเปเปอร์ที่เป็นลายพื้นๆเนี่ย
อ่า แบบที่เราแนะนำอ่ะที่ติดกระจกอ่ะ
เอาสีที่มันเรียกว่ากลมกลืนกับสีผนังภายในบ้านของคุณเนี่ย
ครับ
นะแล้วก็ติดทับไป
อืม
มันก็ช่วยละ
คือ เรื่องของเรื่องเนี่ย เราไม่อยากเห็นรูปลักษณ์
อืม
ใช่
ทีนี้ถ้าเป็นไปได้มันก็ต้องเอาออกแต่ดูจากโครงสร้างแล้วเนี่ยมันเอาออกยาก
ใช่ โครงสร้าง เอาออกยากออกยาก
ใช่
มันกลายเป็นว่ามันจะต้องโละทั้งตู้เลยอ่ะ
ใช่อย่างนี้ถ้าเกิดไม่
ใช่
เออ
ได้คือเราก็ค่อยๆกลบ
อืม
สิ่งที่เป็นสัญลักษณ์อันเป็นไม่เป็นมงคลออกไปก่อน นะฮะ
อ่า
คือทางที่ดีที่สุดคือไม่มีดีกว่าแต่ถ้า
อ่า
ใช่
มันทำไม่ได้ก็ต้อง
อ่า
ลดลดสิ่งอัปมงคลลง
ใช่
อืม
นะครับ
จริงๆพวกนี้ปกติก็จะมีช่องไฟใช่ไหมก็ยังให้เปิดไฟได้
แต่มันก็ต้องไม่ให้เห็นไอ้เอ็กคอร์สนี่อยู่ดี
ไอ้คอร์สนี่คือต้องปิดเลย
ใช่ใช่
โอ้โคตร
ใช้
ใช่
เครียด
วอลเปเปอร์ใช้วอลเปเปอร์ปิดทับ
เออ
ใช่ครับ
ง่ายสุด
อืม
นะแล้วส่วนใหญ่ใต้เคาน์เตอร์เขาจะมีไฟใช่ไหมอันนี้มีไฟไหม
อ่า
ได้พอตรงนั้นมีไฟไหมคะมีนะน่าจะมี
ไม่ไม่ไม่
อ่า
เออ
การมีไฟก็อาจจะช่วยได้เพราะถ้าเกิดเรา
แต่ถ้าเกิดผมแนะนำนะถ้าจะแก้สมมติรื้อออกไม่ได้
เออ อืม
ไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยผมแนะนำว่าอาจจะติดเป็นผนังตียาวลงมาเลยจะได้เออ
เ
อืม
ให้เป็นแบบ
ออความคิดดีกว่าความ
ปิดทึบ
ผนังลงไปจะ
คิดดีใช่ใช่
ปิดทึบ
ได้ดูไม่เป็นแบบ
ใช่ ให้ดูเหมือนกับเป็นผนัง
ไม่เหมือนกล่องเออ
เป็นผนังด้านหนึ่ง
เป็นผนังออกมาเลยดีกว่า
ใช่ใช่
ปิดทับด้านหนึ่งไป
เออ เพราะว่าต่อให้ทำอย่างที่บอกนะเราพยายามลบเอ็กคอร์หรือว่าพยายามทำไอ้ตรงนี้มันก็ลอยฟ้าอยู่ดีอ่ะเออมัน
ไป รูปลักษณ์เหมือนเดิม
ใช่
ก็ยังเป็นรูปลักษณ์อยู่ดีแต่ก็ต้องเหมือนหาไม้ตี
รูปลักษณ์เหมือนเดิม อ่า ใช่ครับ
ตีผนังด้าน
ครอบเลย
อ่า
จบเลย
หนึ่งด้านนอกไว้
ใช่
อ
มันก็เหมือนเป็นืตู้แล้ว
ม
ใช่เหมือนตู้
เก่งเก่ง
เป็น
หนึ่ง
มาก
ตู้ไป
เหมือนตู้โชว์อย่างหนึ่งอย่างหนึ่งไป
ใช่
แล้วก็เปิดไฟไว้
เออ
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่ะดีแก้ไขกันไปทีนี้อะหลายๆคนที่ดูอยู่บอกอ๋อบ้านฉันไม่มีแบบนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้
ครับหนักกว่านี้
นี่เป็นสี่เหลี่ยม
<laughs> ไม่ได้เป็นสี่เออ
แต่ เป็นรูป
อ่า
ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยม
อ่า
เป็นอะไรก็ได้แต่ว่าพอดีไม่ได้เป็นรูปแบบเนี้ยคุณเอาตัวอย่างนี้มาเพราะฉะนั้นคือมันไม่เหมือนกับตัวอย่างดิฉันไม่ผิดใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า ก็ต้องดูว่าพี่ถ้าพี่แขวนแก้วมันก็ผิดระดับหนึ่งก็คืออย่าไปแขวนอะไรที่มันเกี่ยวกับ
เออก็คือถ้ามันมีเคาน์เตอร์
อ่า
น้ำ
บาร์
ใช่แล้วก็ยังมีที่
เออ
ตั้งขวดเหล้าต่าง่
ใช คือสามารถตั้งได้ไหมตั้งได้แต่ว่าเราก็ต้องไม่ให้เห็นน่ะ
ๆปิดไว้
อย่างน้อยไม่ให้เห็นว่าไอ้ที่อยู่ในนั้นน่ะมันเป็นเหล้าหรือเป็นอะไร
นี่อาการนะเหมือนตู้ยาเลย
เออ
ยาก็ไม่ให้เห็น
ใช่
ถูก
เหล้าก็ไม่ให้เห็น
ใช่
ใช่
และที่บ้านเก็บเห็นเปล่า
ไม่เห็น
เออ
เรารู้คนเดียว
เออ
เดี๋ยวคนกินหมด
ใช่ไหม
ใช่
ไว้ในห้องใต้ดิน
เรารู้อยู่คนเดียว
ไปไปมามามันบกเข้าตัว
เออ
ก็แก้ไขกันไปแล้วกันนะอย่างนี้
ครับ
มันก็แนะนำว่า ถ้ามีหลีกเลี่ยงการใช้งานดีกว่า
ใช่
ถูก
เออ
หรือใครที่กำลังสร้างบ้านอยู่ก็ถ้ามีสิ่งนี้อยู่นะ
นะ อย่าทำ อย่าทำ
ก็บอกสถาปนิกว่ายกเลิกไป
อืม
อืม
มันไอประเภทนี้มันไม่ใช่ ครัวไอแลนด์ใช่ไหม
อืมใช่
นึกออกไหมคนละกรณีกันนะ
ไม่ใช่ครับ ใช่ใช่
ครัวไอแลนด์น่ะก็ยิ่งเลวร้ายครัวไอแลนด์เป็นยังไงคะลุง
ใช่
ก็คือ
มันเป็นโต๊ะที่แบบทับอยู่เขาเรียก
สมมุติว่า
กลาง
เป็นบ้าน
กลางห้องครัว
ใช่
อ่ะมีครัวแล้วก็อยู่ๆก็ม
ครับ
โต๊ะโผล่ขึ้นมา
ี เออ
สมมุตินี่ครัว
จ้ะ
สมมตินี่ครัวเหรอครับ
โต๊ะ
นี่ครัวนี่
ไอแลนด์วางเข้าไปตรงกลางครัวเลย
อ่า
โคตรนึกภาพออก
เออ
มันทับหัวใจ
มันเหมือนกับว่าเอาโต๊ะไปวางตรงกลางเพื่อจะ
เออกลางครัว
เออ
เอาไว้เตรียมอาหาร
เออเออเออใช่
อืม
ฝรั่งสมมติฝรั่งจะเห็น
อันเนี้ยมันผิดอืม
ฝรั่งทำเยอะ
อ่าฮะ
นะครับ
อ่า
อันเนี้ยไม่ได้
อันนี้ไม่ได้เพราะว่ามันไปทับไท่จีของครัว
เออ ให้เจียงครัวใช่
อืม
ซึ่งมันขัดขวาง
ทำลายพลัง
ขัดขวางพลังต่างๆครับ
อืม
อืมอืม
อืม
ก็นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวให้ดูรูปนิดนึงจะได้นึกภาพกันออกไอ้ประเภทอย่างนี้เนาะ
ใช่ ครัวไอร์แลนด์ไม่ได้ไปอยู่ประเทศไอร์แลนด์ไม่ใช่
ก็คือเนี่ย
ไม่ใช่นะ
อยู่ที่เกาะ
เออ
อยู่ที่เกาะ
คนก็จะเข้าใจที่อย่างนี้แหละเนี่ยนะอันนี้นะควายแลนด์นะ
ครับผมถูกต้องครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย
คือเดี๋ยวนี้ครัวสมัยใหม่มักจะมีอย่างนี้
ถูก
ก็คือแบบเหมือนแบบเป็นที่โต๊ะเตรียมอาหาร
เป็นโต๊ะเรียนอาหารด้วยเป็นบางคนก็กินข้าวตรงนี้เลย
เป็นโต๊ะที่แบบนั่งทานอาหารกันมี
เนี่ยมีโต๊ะมีเก้าอี้ด้วยนะเห็นไหม
มีโต๊ะทรงสูงตั้งแล้วก็นั่งทานอาหารตรงนั้น
อ่า แล้วบางทีก็มีเตาอยู่ตรงกลางนี่ด้วย
มีพวก
มันดูเท่ไงมันดูสะดวกไง
เตาไฟฟ้าเตาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เหมือนเอาเพื่อนมานั่งกินเลี้ยงกันอีกแล้วอย่างเงี้ย
เอาอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเออ
อีกแล้วอีกแล้ว เออ ก็ยกเลิกไป
นะ ใช่
ส่วนใหญ่ในครัวประเภทอย่างเงี้ย built-in
ถูก
ฝังจากพื้นขึ้นมาเลย
ครับ
แก้ไขยากมาก
อืม
เอามีแล้วทำไงล่ะนี่
หรือ
เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไอเนี้ยยากไอเนี้ยไม่มีไอเนี้ยมันต้องเอาออกเลยอ่ะ
<laughs> เอาออกอย่างเดียว
เนาะ
ต้องยกไปไว้นอกบ้าน
แต่ใครไม่มีแล้วกำลังจะมีเนี่ยโชคดีแต่ถ้าเกิดใครมีแล้วเนี่ย ก็
คือ
ต้องคิดเอา
ฮวงจุ้ยของท่านอาจารย์อ่ะบางเรื่องแก้ไขได้โดยการทำให้มัน เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์แต่บางเรื่องมันแก้ไม่ได้มันต้องเอาออกอย่างเดียว
ใช่ ถูก
ต้องแบบว่าไม่ให้มีเลยอย่างเงี้ย
ใช่ไม่มี
ครับ
เออ
ปรากฏให้เห็น
ค่ะ
อืม
อ้าวนี่ไง FC ตัวยงของตาโต
เขาว่าอะไรพี่ อะไรครับครับ ถูกครับเหรอ
ถูกถูก
ทุบครับอ๋อโอเคทุบครับเขาบอกให้ทุบเลย
ทุบทุบ ทุบออก
ทุก
ทุบครับ
เยี่ยม
โอเค
เยี่ยมอย่าลืม
พี่
ของคุณแตง FC ตัวยงชื่อ
พี่ก็โหดไป
พี่สุภชัย
พี่สุภชัย
ของลุงชื่ออะไรเมื่อวานนี้ที่บอกไว้
เห็นคุณบอกผมมาหลายคนแล้วจำไม่ได้
ผู้หญิงอ่ะใช่ไหมผู้หญิงอ่า
นี่ FC ตัวยงของตาโตคือพี่ลิลิลีอ๋อแล้วก็พี่ณรงค์
อ่าพี่ณรงค์
เจอหน้านะทักนะมีของรางวัลให้จริงๆ
ครับ อ
ของรางวัลืฮวงจุ้ย
ม <laughs> พี่ณรงค์จำแล้ว <laughs> เออ
นะ
ทวง
มีสองคน
เจอก็ต้องทวงของ
ครับ
อ๋อของคุณแตงเนี่ยแค่พี่สุภชัยคนเดียวก็ปาเขาไปสี่
อะ
สี่ user ละเออเห็นไหม
เห็น ไหมเขาต้องรับผิดชอบสูงอ่ะต่อมาพูดถึงเคล็ด
ใช่ ของครั้ง
ฮวงจุ้ยของอาจารย์ของขลังของอาจารย์หมาเมื่อวานพูดอะไรก่อนเท้าฟาร์มสิ
อ่า เมื่อวานภาพฉายเซิน
เป็นภาพเทพเจ้าใช้เสิน
จ้า
ทีนี้ท่านมาคนเดียวไม่ได้
ต้องมีเพื่อน
ตอนนี้ต้องมาแบบ partner มีคู่หู
มีเพื่อน คุยกัน
อ๋อ
ต้องคุยกัน
ไม่เป็น partner คู่จิ้น
partner หุ้นส่วน
หุ้นส่วน
อ่า
ช่วยกันผลักดันให้ฮวงจุ้ยแข็งแกร่ง
อ๋อ
อ่า
บูแล้วต้องบุญใช่ไหมต้องมา
ใช่ครับ
ใช่
คู่กัน
ใช่ใช่อ่า
มา ค่ะ
วันนี้เราก็จะมาพูดถึงภาพของเทพเจ้ากวนอูหรือที่คนจีนมักจะเรียกว่าปึงเท้านะครับอันนี้ ก็ ติดในตำแหน่งข้างเคียงกับ ภาพเทพเจ้าไฉเซินที่เราติดไว้สองข้าง บ้าน
ครับ
ซ้ายขวา
อืม
นะครับแต่กรณีมันจะแตกต่างตรงที่ว่า ในกรณีที่เจ้าบ้านบ้านนั้นๆเนี่ยมีอาชีพเสี่ยงเช่นอะไรคุณแตง
อ่า
อาชีพเสี่ยง ทหาร
นาย
ทหาร
ตำรวจ
ทนายตำรวจ
หมอ
เล่นหวยเล่นหุ้น
รปภ. อะไรพวกนี้
อ่า เจ้ามือ
ทะแนะ ทะแนะ
ฮะ
ทะแนะ
ใช่
ก็คือถ้าเกิดเป็นอาชีพแบบเสี่ยงๆเนี่ยหมายความว่าเราต้อง ให้นำรูปของเทพเจ้ากวนอูเนี่ย
ค่ะ
ติดก่อน
ครับ
คือติด
อืม
ใกล้ประตูหน้าก่อนแล้วถึงต่อเข้ามาในบ้านเนี่ยเป็นเทพเจ้าไฉเซิน
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นอาชีพแบบปกติทั่วไปธรรมดา
ครับ
ค่ะ
ก็เอาเทพเจ้าไฉเซินเนี่ยนำก่อนและตามด้วยภาพเทพเจ้ากวนอูแค่นั้นเองครับ
อ่า โอเค
สมมตินี่เป็นประตู
ครับ
ครับ
อ่า
อันนี้เป็นผนัง
ครับเดี๋ยวก่อนโทษ
อ่า
ติดรูปเทพเจ้ากวนอู
อ่า
อ่า
ก่อนแล้วก็เทพฉายเซิน
นี่นะครับ
ครับ
อ่า
หันหน้าเขาหากันแบบ
ตาม
ให้
นี้
นะครับนี่
ให้ตรงกันคือห่างจากประตูหน้าระยะเท่ากันระยะสูงจากพื้นเท่ากันครับ
ค่ะ ชัดเจน
ก็จะช่วยเขาเรียกเป็นการเพิ่มกำลัง
ครับ
ในการทำฮวงจุ้ยให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย ให้เกิดความโชคดีการค้าการขายก็จะเจริญรุ่งเรือง และช่วยป้องกันภัยให้ได้ด้วย
อืม ครับ
ครับ
ท่านกวนอูของแท้นี่ต้องหน้าแดง
แดง
เพราะ เขาตำนานเขาบอกว่าคือไงเลือดสูบฉีดดี
<laughs> ท่านมีพลังเยอะ ท่านมีพลังเยอะ
ใช่เขาเหมือนว่าเป็นลักษณะพิเศษของคนของคนที่เกิดมา
เออ ของท่าน
มีความพิเศษในตัวใช่
เคยเห็นนะเราเคยเห็นคนที่ลักษณะนี้คือมีนะใช่ไหมใช่ไหม
เพื่อนผมก็เป็นเหมือนกัน กินเหล้าขึ้นเลย จริง ขึ้นเลยแดงทั้งตัว
แต่
อันนี้เล่าให้ฟัง
อ่าอ่าอ่า
แต่อาจจะแบบ
แค่ยกตัวอย่าง
อันนี้ไม่ดี <laughs> อันนี้ไม่ดีเพราะว่าใส่ของไม่ดีเข้าไป
แค่ยกตัวอย่าง <laughs> อ่า
อ่า
ก็เลยออกมาไม่ดี
อ่า
บางคนเนี่ยแดงเพราะว่าปกติ
อ๋อ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ผิวเป็นแบบนั้น
โอเค
ใช่ใช่ใช่ นะ
เอามา
สาระได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ความฮาได้แน่
ได้สาระดีมาก เออเออ ตัวตึงบันเทิงรายการฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
เออ ครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยปิดท้าย
อ่ะอย่าเพิ่ง
มีอะไรมีอะไร
ถูกใจ
อุ้ยมีด้วยวันนี้
ของบ้านนี้ของบ้านนี้
เอา
บ้านนี้เจ้าบ้านเขา present เลยเขาบอก
เอาว่า
ตรวจครั้งที่แล้วเนี่ยติดยาครู
หรือปีอะไรปีอะไรบอกก่อนปีอะไร
ติดยาครูเข้าไป ปีอะไรนะพี่ปีตรวจครั้งที่แล้วปีอะไร
มิถุนา65
ประมาณปีที่แล้ว
มิถุนา65
เขาบอกว่า
มิถุนา65
ตั้งแต่ติดยาคูไปเนี่ย
สิ่งที่ได้รับ
อ่า
ถู
คือ
กลอตเตอรี่ทุกงวด เกือบทุกงวดเอ้ยทุกงวดเลยมีอยู่งวดนึงเกือบถูกรางวัลที่หนึ่ง
มา
อ่าเลขสลับ
เออ
เลขสลาบนิดนึง
เออ
อืม
นะครับเขาก็ ชอบของเขาแหละ
<laughs> happy
happy
เออ
นะครับก็เป็นสิ่งแบบ
บอกให้ฟังว่าทุกบ้านที่ได้
ส่วนมากได้ยาคูเนี่ยได้ทุกบ้าน
ทุกบ้านเนี่ย แล้วคุณอธิษฐานยังไง
จะมากจะน้อยนี่แล้วแต่เลย
อยู่ที่คุณอธิษฐาน
ใช่
อยู่ที่คุณติดหรือเปล่า
ถูก
บางคน
อ่า
บ่านี้ไม่รู้ว่าติดหรือยัง
บางคนอ่ะ <laughs> บางคนไปตรวจซ้ำ
ยังไม่ติดเลย
ติดบอกว่าเขาติดนะพี่แต่เขาไม่สวดเขาบอกอ้าวต้องสวดได้วยเหรอคะ
เลย อ๋อ อ่า
อะไรอย่างงี้เขาบอกอ๋อต้องสวดครับต้องสวดต้องกำกับด้วย
ของ นึกว่าคุณยกตัวอย่างว่า นึกว่าคุณยกตัวอย่างว่าเอาไปปีที่แล้วจนทุกวันนี้ยังอยู่ในตู้เลย
เอ อ อะไรแบบนี้ อันนี้มี
เห็นแล้ว
อ่า
ขอเอารูปยาคูของบ้านหนึ่งอ่ะให้ดูได้ไหม
ครับ ได้
ว่าเขานำยาคูของท่านอาจารย์
อ๋อ
ไปใส่ใน
ของตกแต่งเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรในกรอบแล้วกันในกรอบที่ฮารุฮารามากดูทรงคุณค่ายิ่งอันนี้ติดอยู่บนเพดานนะคะ
กรอบ อืม ครับ อ่า
เนี่ย ทำอย่างนี้ก็ได้
ใช่
เออ ใส่กรอบก็
ใช
อ่
่
ดีแล้วแต่
า
อย่างที่บอกมันอยู่ที่ไอเดียแต่ละคนว่า
เออ
จะนำไปต่อยอดยังไง
ต่อยอด
อืม
ต่อยอดยังไงเพราะบางท่านก็ บางท่านมีตั้งแต่ขั้นแบบปกติเลยก็คือติดทั้ง
ธรรมดา
แต่
ซอง
ติดทั้งถุง
ติดทั้งซองซิปเลย
ติดไปก่อน
อ่า
บางบ้านก็โอ้โหไปใส่กรอบ
อ่า
กรอบรูปสวยๆเลยติด
กับลูก
อ่า
โชว์
อ่า
บางทีก็แบบพี่คนนี้ก็คือ
อ่า
ใช่
ใส่เป็นของตกแต่งบ้านให้
อืม
เออ
ดูแบบ
ดูหรูหน่อย
ดู modern ดูแบบ
อืม
มี
ตามรสนิยมของคุณไป
ใช่ใช่นะครับ
บางคนเอาไปกินเลย
อืม
หมด <laughs> ไม่ติด
หรืออ้าวอันนั้นอธิบายไม่ดีนะเนี่ยไปกินเนี่ยเอาบางคนเป็นโรคแล้วหาย
บางคนอาจารย์ให้
จำเป็น
ใช่
กินก็มี
ค่ะ
ใช่ความจำเป็น
ใช่ใช่นะครับ
อ่า ก็สอบถามมันเข้ามาว่าอ้าวแล้วเราอยากได้ยาคูมาติดบ้าน
ว่า
อ่า
อย่างนี้บ้าง
ครับ
ปกติแล้วต้องเชิญตรวจ
ทำ อืม
อืม
แล้วอาจารย์ท่านก็จะดู
มอบให้
มอบให้ดูความเหมาะสมดูว่า
ความเหมาะสม
ค่ะ
บ้านไหนแบบ แก้
ต้องช่วยวิธีใด
ต้องช่วยยังไงต้องช่วยแบบติดยาหรือ
อืม จ้ะ
ใช่
ช่วยแบบ
วางเคล็ด
กินเข้าไปโดยตรงเลย
อืม
อ่า
หรือยังไง
โอเค
นะครับโอเค
ค่ะ อ่ะทีนี้ได้ปิดท้ายแล้วฮวงจุ้ยในใจแห่ง
เดี๋ยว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 
อะไร
ยัง
ดูยัง
ดูอะไร
อ้าวหมดได้ยัง
ได้แล้วหมดแล้ว
มุกไงมุก
อ๋อหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
โอเค
อ่ะ
พี่ FC พี่ตาโตมา
สุดปัง
สุดปัง
<laughs>
อ้าวแน่นอน
อะไรปังครับ
อะไรปัง
อันนี้ไง
ใช่ใช่
เอออ้าวฮวงจุ้ยในใจ
แห่งเตาหมวกดำ
ฮวงจุ้ยของ
ท่านอาจารย์หมานะครับ
อือหือ
เกือบจะทั้งหมดของผู้ที่ประสบความสำเร็จนั้น
ค่ะ
คือผู้ที่มีความอดทนต่อความยากลำบาก และผู้ที่เกือบจะประสบกับความสำเร็จทั้งหมดนั้น
อ่าฮะ
คือผู้ที่ได้รับความสบายมากกว่าความยากลำบาก งงดิ
งงกันดิ
ไม่งง
งงดิกอกลับไปใหม่
เอาคุณอ่านอีกรอบ
กอกอ อ่ะเอาทีละท่อน
เกือบทั้งหมดเกือบจะทั้งหมด
จ้า เออฮะ
ของผู้ที่ประสบความสำเร็จนั้น
เออ
คือผู้ที่อดทนต่อความยากลำบาก
เอาเขาก็ต้องทำต้องฝ่าฟันต้องสู้เพื่อให้ได้มา
ถูก
ไม่ใช่อยู่เฉยๆ
ถูกอาจจะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคมาเยอะแยะ
ใช่ มีประสบการณ์เลยทีนี้อะไรถูกอะไรผิด
ใช่ใช่ ใช่
จ้า
และเกือบของคนที่จะประสบความสำเร็จทั้งหมดนั้น คือผู้ที่ได้รับความสบายมากกว่าความยากลำบาก ก็คือยังไม่สำเร็จอ่ะ
เกือบเกือบเกือบจะอ๋อ
เกือบจะสำเร็จ
นี่ปาดเขาไม่ใช้คำว่าไม่สำเร็จเห็นป่ะเขาจะใช้ว่าเกือบแต่ยังไม่สำเร็จสักทีโอ้โห
อ่า เออ อ่า เป็นไง
ถ้าเป็นบ้านๆก็คือพวกที่ไม่สำเร็จแต่อันนี้คือเกือบจะสำเร็จเออ
ใช่ เกือบก็คือไม่สำเร็จนั่นแหละ
เออ
แต่เขาไม่พูดตรงๆไงแบบ
สรุป
เลือกที่จะสบาย
ที่พี่บอก
ก็แสดงว่ายังไม่ถึง
ก็คือเหมือนกับว่า
อืม ยังไม่โดน
เออ ยังไม่สุด
<laughs> ยังไม่สุดไงก็ไม่ถึงไง
อืม
เหมือนแบบเคยเห็นภาพหนึ่งไหมพี่ที่เป็นแบบเหมือนคนขุดหาเพชรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
คุณอุโมงค์
อีกนิดเดียว
สองคน
คุณอุโมงค์
จ้า
คนหนึ่งมันขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยอีกคนหนึ่งขุดไปแล้วจะถึงอยู่แล้ว
อืม กลับบ้าน
แต่พอก่อนไม่ไหวแล้ว
เหนื่อย
เหนื่อยไม่ไหว
เหนื่อย
กลับแล้ว
พอละ
อืม
รักความสบายไปอาบน้ำตากพัดลมตากแอร์
อ่า ได้
อืม
นอนรอเพชรมาดีกว่า
เออ
นอนเป็น
อืม
ก็ไม่สำเร็จ
ใช่
นะจ๊ะอื
อืมนะครับ
มครมมากครมมาก
ก็ อยากจะฝากว่า
อืม
คนที่ทำฮวงจุ้ยอ่ะ
ค่ะ
บางที พอทำไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่านอนรออย่างเดียว
ต้องใช้เวลา
อืม
บางท่านมองว่าให้อาจารย์ไปเชิญอาจารย์ไปดูแล้วก็อ้าวทำแล้วนี่ก็นอนรองานไม่ทำเลย
อืม
งานไม่ทำจะให้เงินมาจะให้โน่นนี่มา
ค่ะ
คุณต้องออกไปด้วยคุณต้องทำตัวคุณเองด้วยคุณต้องหางานคุณต้อง ฮวงจุ้ยเนี่ยเหมือนเป็นส่วนประกอบ
ดูแลฮวงจุ้ยด้วย
เป็นส่วนที่ อาจจะแบบเหมือนเปิดสวิตช์อะเปิดสวิตช์ให้คุณดังนั้นอาจารย์เปิดสวิตช์ให้คุณแล้วถ้าเกิดคุณไม่ได้แบบเสียบปลั๊กต่อไป
เติม เต็ม
มันไม่มาหรอกฮวงจุ้ยอะนะครับ
อืม ค่ะ อ่า
ก็ฝากเอาไว้
โอเคก็ สาระ บันเทิงความรู้มาครบครันในรายการนี้นะพบกับเรา3คน3ประสานได้ใหม่พรุ่งนี้ในรายการ
ครับ ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
งั้นวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
นี่ครับ
ะ เนี่ยดูพี่สุประชัยขอบคุณครับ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  โอ้โห ครบ
ได้ทำอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวนี้มี5
มีห้าแล้วอะ
เอา6
อ้าวเดี๋ยวนี้ก็รวมเครือข่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
ที่